ตาขับไม่ได้เลย ตาขับไม่ได้ขับไม่ได้ตัวมันใหญ่เดี๋ยวมันไอ้นี่
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ วันนี้สกายไม่สบาย เลยมาพักที่บ้านตา ดูสิพักผ่อนไหม
ทำไมไม่หมุนเองอะลูก
อย่าไปเข็นอย่างนั้นไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่ได้เข็น
เสีย
เขาไม่ให้เข็นเองลูก
เห็นไหม ขึ้นให้ดี เดี๋ยวมา ถอยหลังถอยหลังถอยหลังขับถอยหลังดินั่งแล้วก็กดปุ่มถอยหลังอ่ะ ถอยหลังไม่เป็นเหรอ ถอยหลังเหมือนคันเหลืองอ่ะ ถอยหลังเหมือนคันเหลืองอ่ะนั่งเนี่ยแล้วก็ถอยหลัง เออ อ่ะกดถอยหลัง ไม่ต้องใส่หรอก ถอยหลัง อ่า ขับพวงมาลัยแล้วก็ขับไปนี่ เดินหน้า กดเดินหน้า อ่ะมา เหยียบคันเร่งมา เลี้ยวตรงนี้เนี่ย มาเหยียบคันเร่งมาดิ เหยียบมา เหยียบมาดิ ขับไปตรงถนนตรงถนนอ่ามามาขับมา ตาขับไม่ได้เลย ตาขับไม่ได้ขับไม่ได้ตัวมันใหญ่เดี๋ยวมันไอ้นี่ พ่อ ตา ตาเจ็บขาเนี่ยเปิดเนี่ยปิดไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง อ่ะ เนี่ยเวลาถอยหลังสกายก็กดนี่แล้วก็เหยียบคันเร่ง ค่อยๆสิอะไรแรงใครก็ทำแรงอ่ะ
โอ้ยแบบแบบไม่ใช่ แบบแบบนี้